คุณผู้ชมคะบอกเลยว่ารู้แล้วนะคะว่าคือใครค่ะนักข่าวเสื้อสีฟ้าฟ้าไม่ไม่ไม่ใช่ดิฉันค่ะคือคนคนนี้เขาส่งสายตายิ้มน้อยยิ้มใหญ่ให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะจนกลายเป็นมีมดังในโลกออนไลน์ค่ะคือเรื่องนี้นะคะหลายๆคนอาจจะเห็นแล้วบ้างค่ะเหมือนว่าเป็นไวรัลเนาะที่หลายๆคนพูดถึงบนโลกออนไลน์นั่นเลยค่ะคือมีการรายงานข่าวมีน้องนักข่าวคนนึงที่จังหวะนั้นนะคะนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแล้วก็หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้มีการให้สัมภาษณ์ก่อนประชุมเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาค่ะแต่บังเอิญบังเอิญการสัมภาษณ์ในครั้งนี้ค่ะหลายคนไม่ได้ฟังพิธานะคะหลุดโฟกัสไปที่เอิ่มน้องคนหนึ่งคุณผู้ชมขาที่แย่งซีนไปเต็มๆเลยนะคะนั่นก็คือน้องนักข่าวเสื้อสีฟ้าที่แบบมองสัมภาษณ์ไปยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ไปส่งสายตาอารมณ์จ๊อบแบบฉันต้องกินคนนี้ให้ได้เออส่งสายตาให้กับนายพิธาค่ะงานนี้ทำให้ชาวเน็ตไม่พลาดที่จะแคปไปลงในออนไลน์นะคะแล้วก็แชร์ส่งต่อกันเป็นจำนวนมากจนกลายเป็นคลิปไวรัลเลยค่ะไปชมคลิปนี้กันดีกว่าค่ะ
ของภูมิใจไทยนะครับ
ที่เขาบอกว่าถ้าเกิดไม่แตะในเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเลยเป็นโอกาสที่เขาเคยเป็นโอกาสที่เขาเคยให้มาแล้วอะครับ
เอ่ออันนี้นี่ผมผมเดินขึ้นมาเห็นโค้ดของไทยรัฐว่าข้อเสนอนั้นเอ่อไม่แน่ใจว่ายังอยู่ว่าหรือว่าจบไปแล้วผมก็เห็นว่าว่าว่าจบเห็นว่าว่าว่าจบไปแล้วก็ก็คือเป็นข้อเสนอที่จบไปแล้วก็คงไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นข้อเสนอที่ยังเหลืออยู่สำหรับภูมิใจไทยแต่ก็สำหรับภูมิใจไทยแต่ก็ก็คงไม่ได้เป็นเรื่องที่จะต้องวิเคราะห์กันมากนะครับ
เนี่ยคุณผู้ชมขาเขาถึงบอกเลยคะสายตาเนี่ยมันก็บ่งบอกแล้วนะคะจนกระทั่งในเวลาต่อมาค่ะมีคนไปสัมภาษณ์น้องนะคะก็ถามถึงความรู้สึกว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างอยู่ใกล้คุณพิธาไป
สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อต่อชื่อต่อครับ
อ๋อคือใครอะคะเพราะว่าตอนนี้ดังมากเลยน้องคือใครคะ
อ่า <laughs> หนูก็เป็นคนที่ยืนอยู่ข้างคุณพิธาเมื่อวานนี้ครับ
เอ้ ยตอนนี้น้องอยู่ที่ไหนอะคะ
อ่าทำฝึกงานอยู่ไวทีวีครับ
อ๋อแล้วความรู้สึกเมื่อวานนี้อะมันมันมีความรู้สึกยังไงเหรอคะ
ก็ปลื้มปลื้มคุณพิธานิดนึงครับแล้วก็เคารพเขาด้วย
อ๋อ อ๋อสายตาที่ส่งให้นี่คือสายตาที่แท้จริงใช่ไหม่
ใช ใช่
ถ้าให้
inner inner
ขอขออีกรอบได้ไหมอะซ้อมทำอีกรอบสมมติว่าคุณพิธายืนฝั่งนี้ เออแต่เอ๊ะ
แค่นี้ครับ
เนี่ยค่ะแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทวิตเตอร์คุณอาร์มเนี่ยเขาออกมาเฉลยว่าน้องคนนี้ค่ะคือน้องต่อนั่นแหละค่ะเป็นนักศึกษาฝึกงานของช่อง Voice ที วี นั่นเองค่ะเรียกได้ว่าสายตาของเธอเนี่ยมันหลอกกันไม่ได้จริงๆนะคะ